คืนหนึ่งในคืนเดือนหงายมีเรื่องเล่าขานกันว่าที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีผีสาวที่เคยถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมวนเวียนกลับมาเพื่อล้างแค้นวิญญาณของเธอยังคงอยู่และรอคอยในคืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อหาผู้โชคร้ายที่จะกลายเป็นเหยื่อของเธอ กลุ่มเพื่อนสี่คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางใดๆตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมเยือนหมู่บ้านนั้นในคืนหนึ่งพวกเขามาถึงในช่วงเย็นและตัดสินจะสินใจตั้งแคมป์ใกล้กับบ้านหลังหนึ่ง ที่มีคนบอกว่าเป็นที่ที่ผีสาวอาศัยอยู่ในสมัยก่อน เมื่อพระจันทร์เต็มดวงขึ้นสูงเหนือท้องฟ้าท่ามกลางความเงียบสงัดของคืนที่มืดมิดมีเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากบ้านหลังเก่าทุกคนรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วและรู้สึกเหมือนมีคนจับตามองอยู่ ทันใดนั้นเองเสียงประตูไม้ดังเอียดอาดเปิดออกชายหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มตัดสินใจเข้าไปสำรวจในบ้านทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในบ้านความเงียบสงัดก็ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบและเสียงหัวเราะเบาๆที่น่าขนลุก ในห้องหนึ่งเขาพบกับกระจกเงาที่มีรอยเลือดเปื้อนอยู่เมื่อมองเข้าไปในกระจกเขาเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับมาก็พบว่าห้องนั้นว่างเปล่า เสียงร้องเรียกของเพื่อนๆทำให้เขารีบวิ่งกลับไปแต่กลับพบว่าประตูทางออกถูกล็อกจากด้านนอก และเสียงหัวเราะของผีสาวก็ดังขึ้นใกล้ๆเขาพยายามหาทางหนีแต่รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างดึงเขาไปยังห้องใต้ดิน ในขณะที่เขาพยายามหนีผีสาวในชุดขาวปรากฏตัวต่อหน้าเขาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และความเศร้าหมองเธอยกมือขึ้นและชี้ไปที่เขาเธอจะไม่หนีรอดไปจากที่นี่ เสียงกรีดร้องของเขาดังขึ้นและเงียบลงในเวลาไม่นานเพื่อนๆที่รออยู่ด้านนอกได้ยินเสียงกรีดร้องและพยายามหาทางช่วย แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านกลับพบว่าเพื่อนของพวกเขาได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เรื่องราวของผีสาวในคืนเดือนหงายยังคงเป็นที่เล่าขานและไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นในคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ